ในโลกที่แสนกว้างใหญ่ในนรกที่มีคนทำบาปมากมายเช่นทำร้ายผู้สการแต่เด็กแต่เด็กชายคนนี้ที่ชื่อว่าสตีฟยังไม่รู้จัก แบบนี้ต้องมาแล้วนะโอ้โหโคตรร้อนเลยเอ๊ะหมูตากแดดเต่ามันก็ไม่รู้นะไอการนะกระแทก หมูหมูทอด ที่นี่คือเออโอ้โหลาวาแสดงว่านี่คือชานกที่มีคนทำบาปมากมาย ไม่ แล้วอืม ฮะ อะ อืมอูเหม เหวงเหวว่า สวยแล้วไงโอ้โหไก่โอ้โห น่ากินสุดๆฮะนี่เลยแกกลายเป็นกูกลายเป็นหมูทอดหรือหมูหันเรียกไก่ไก่กลายเป็น เค เอฟ ซี เอ้ยมันรักกันโน่เอ้ยอือ กลายเป็นกูเย้ เจ๊เจ๊เจ๊ อ่า โมโหเออเออตาย เออละละขอขูดแกหน่อยโอเคเราไปวันพรุ่งนี้โอเค ฮ่าฮ่าโอ้ยฮะฮะ เอ๊ะ ลังพื้นตืดตืด วะมันหายไปได้ไง นี่ขุดแบบนี้จะกินนานนะใครหัวน้องบริการกันนะคะท่านผู้ชม คิดว่าจะอ่ะขอยืมหน่อยนะต้นนี่นี่ ไฟไม่ป่าไม่ไฟไม่ป่าไปไปบ้านลุงของลุงตู่บิลิกูด แม่งไม่ติดได้ไงวะนี่แน่โอ๊ย ติดสิ อืมเกิดมาต้องอุ อืมเกิดมาต้องอุอีกแล้วโอ้ ได้รู้ไหมว่าโดนใจเกิดมาแตงกันกันนั้นเป็นยังไงล่ะ ยังแต่ซ้ำสั่งสอนอีกโอ้ย อืมน้อยแน่ต้องเปิดทีมโหมดหนึ่งซะแล้ว อืม นายทำมังอาจมาทำข้าอย่างนี้นะ ข้าไม่มีวันการหรอก พลังเอาปลาแซลมอนกันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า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 นั่นแหละเอาน้ำจูน้ำลิตรไป เอ๊ะอ้าโคตรอร่อยเลย ดูหน้าคอยดิมันน่าคน คิดว่าเอาอะไรเนี่ย อือหือที่นี่นรกอีกแล้วที่นี่มันแปลกใหม่จริงๆเลยมีคนทำบาปไหมนี่ทุบ ฮะมือข่อยมันเสียไปแล้ว โอ้คนขอยืมอิโนสุเกะแป๊บนี่แน่นี่แน่ไถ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 อิโนสุเกะช่วยด้วยนี่นี่เตะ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  แกตายแน่นอนนะครับ เฮ้ยไม่จริงไง ขอตกกันไม่โอ้ นี่นะอ้ว แบบนี้ต้องที่เนี่ยสุดยอดไปเลยโอ้โห นี่มีขายังยาวไปเดินบนลาวาได้ อุ้ยน้ำลายตกเอาเดิมสวย อ๋อไม่สวยมันมีพื้นอยู่ด้านหน้ากระโดด ว้าวกุกบอล ว้าวกางเกงทองนี่นะ สุดยอดกางเกง อ่า ฮะ ไปก่อนนะจ๊ะนี่โอ้ย ฉันชอบทอง อะไรอ่ะว้าวทองนี่สุดโอ้นักขุดทองแน่นอน เอ็งอะ ไม่ ลาก่อนสาวโลกเฮ้ยดูหน้าข่อยดิไม่เอาอ่ะ ฮึ อืมอืมอืม อืมอืมโอ้ อืมความที่ข่อยเป็นผู้สะ สรุปมันเป็นผู้ชายเหรอเนี่ยอะอิโนสุเกะเป็นไงบ้าง อิโนสุเกะเร็ว เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ฮะ มันนอนนี่ตัวนี้
เอ้ยตื่นแล้วเจ้ามาเลย นี่แหละครับซิวนี่เนี่ยสร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านยังไม่รู้จักเลยสร้างบ้านสร้างบ้านกันเลยไม่รู้จัก นี่โอ้ยหมีเก็บยากโอ้โห เอ้ย เยลี่กูด โอ้แต่มันไม่ค่อยสว่างถ้างั้น ถ้างั้นบทเป็นสัตว์ต้อง โคตรอุบาท โอ้นี่มันก็อุบาทจริงๆเลย อืมอะไรอ่ะเอออุ้ยลุงไม่ได้ไงลุงตู่เฮ้ยลุงตู่โคตรแรงเลยนี่ฮะไม่ดูพักผมเลยอ๋ออ๋ออ๋อดูดูดูคุณลงทรงข้อหมา ไปชอบไปอะไรนะ วันนี้ก็เลยโอ้โหออกกำลังกายกันว้ายสูงร้านและคลิปเลยโอ้ยสวยแล้วออกผมจะหลุดต้องพ่นน้ำนี่ กระโดดตรงสูงสวยเสงกันจ้ะ ต้องร้องเพลงไหมจับเลย คิดคิดว่าจะเป็นนะ หลังจากนี้คุณนาจะ ยังไม่ร้องเพลงน้องเออยังไม่ร้องเพลงเลยครับว้า เฮ้ยมันจะไปร้องเพลงได้ไหมเนี่ยอ้า อู้ ขอหน่อยขอให้แค่ขอยืมดวงตาก็ได้นะ นี่นะนี่นะ โอ้โหเลอะอีก เปิดพาเมตตา ไม่เมตตา โอเค ตายไป อืมเฮ้ยนี่มันจิ้งเหลนนี่นะ มันก็คือ มังกินจิ้งเหลนบิน ได้จิ้งเหลนบาทเองสิอะ โอ้ไม่นะข้าคือมังกร ฮ่าฮ่ายาละกันละกัน บทขยี้ ระเบิดเวลา อืมตายซะโลกา ฮะผมยังไม่อยากตาย แต่ควอยากให้เองตาย ได้โปรดเจ้ามนุษย์ไม่ได้โปรดไม่ ไม่โปรดได้เลยเลยไข่มังกรก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ซี่แฮะ ไข่เจียวมังกรก็อร่อยกัน ในตอนตะวันตกฟ้า คิดในเมื่อแข่งกัน อีเลวคนนั้นมันก็ยังมีใต้ดินขนาดใหญ่ และขอจบบริบูรณ์ไข่เจียวก็อร่อยเหมือนกันนี่ไข่เจียวมังกรเนี่ย